ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาติดตั้งสระรุ่น 32 ฟุตนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับหาดใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือยังตอนนี้ก็ยังเหลือ เติมน้ำนะครับตอนนี้ลูกค้ายังไม่ได้เติมน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู บรรยากาศของบ้านลูกค้า กันก่อนนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็จะทำเป็นระเบียงเพิ่มเติมมาอีกนะครับอันนี้ลูกค้าก็ เทพื้นหนาประมาณ18 เซนนะครับ อันนี้สังเกตว่า สระจะยังเอียงนะครับเพราะว่าตอนนี้สระยังไม่ได้เติมน้ำนะครับเดี๋ยวหลังจากเติมน้ำนะครับสระก็จะ ตรงนะครับ อันนี้ยังเอียงเข้านะครับสระยังเอียงเข้าไปด้านในอยู่ครับแต่ยังไม่ตรงครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นคล้ายๆกับคาเฟ่นะครับลูกค้าจะทำเป็น คาเฟ่ร้านกาแฟ นี่จะเป็นสวนข้างหลังของบ้านลูกค้านะครับ เป็นสวน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับมีสนามฟุตบอลด้วยครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับอันนี้ก็เป็น ตรงนี้ลูกค้าจะทำเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ คร่าวๆที่บ้านลูกค้านะครับเราก็จะมารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราจะมารีวิวอีกทีนะครับว่าตอนน้ำเต็มแล้วสระจะเป็นยังไงครับ ดูเหล็กที่โค้งๆตรงนี้จะกลับมาตรงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูตอนน้ำเต็มอีกทีนึง อีกที ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่2ของการติดตั้งสระน้ำรุ่น 32 ฟุตนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับอันนี้ก็หลังจากเราเติมน้ำเต็มแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับหลังจากเติมน้ำเต็มแล้วสระจะเป็นยังไงครับ ก็จะดูนะครับ ตอนนี้สระก็จะเริ่มเข้าที่แล้วนะครับก็ หลังจากเมื่อวานนะครับโครงเหล็กฝั่งนี้นะครับแต่สังเกตว่ามันงอเข้าใช่ไหมครับสังเกตว่าตอนนี้โครงเหล็กกลับมาตรงแล้วนะครับ โครงเหล็กจะกลับมาตรงทั้งสองฝั่ง ทั้งสี่ฝั่งเลยนะครับทั้งสี่มุม อันนี้ก็เติมน้ำเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมส่วนห่วงยางเป็นห่วงยางฟลามิงโก้นะครับเป็นรูปเป็ดอันนี้เราก็แถมให้นะครับ สังเกตน้ำนะครับจะออกขุ่นๆนะครับน้ำยังไม่ใสมากนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาปรับน้ำอีกทีนะครับ สภาพน้ำจะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้น้ำยังไม่ใสมากนะครับ ในวิดีโออาจจะดูใสนะครับแต่ว่าถ้าตามหน้างานจริงตอนนี้น้ำออกอาจจะดูขุ่นๆนะครับ น้ำขุ่นๆเราต้องมาปรับสภาพน้ำอีกนะครับตอนนี้ก็ หลังจากเราเช็คสภาพน้ำเรียบร้อยแล้วก็วัดค่า pH ตอนนี้ค่า pH ต่ำมากนะครับเราต้องปรับค่า pH นะครับแล้วก็คลอรีนในสระนะครับ อันนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศบ้านลูกค้า โดยรอบไปก่อนนะครับวันนี้ก็ แดดไม่ค่อยแรงมากนะครับก็จะมีลม สวนของลูกค้านะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับกำลังปลูกได้ประมาณ 5 เดือนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะทำระเบียงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะดูสวยกว่านี้นะครับ ก็จะวางระบบกรองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะทำห้อง service เครื่องกรองตรงนี้อีกทีครับ ตอนนี้ก็เครื่องกรองก็ยังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดให้เครื่องกรองทำงานเพื่อเช็คระบบ ต่างๆของเครื่องกรองนะครับ ว่าทำงานปกติหรือเปล่า แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการบำบัดน้ำนะครับ การปรับค่า pH คลอรีนนะครับ ให้ กลับมามีค่าเป็นปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น skimmer นะครับ ใช้สำหรับดัก พวกฝุ่นพวกใบไม้บนผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาดูตอนหลังจากบำบัดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ปรับค่า pH อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่าสภาพน้ำจะเป็นยังไงครับ จะใสกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ครับผม อันนี้ก็ติดตั้งสระเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสระรุ่น 32 ฟุตนะครับ ที่สงขลาอันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับของการติดตั้งก็หลังจากเราปรับสภาพน้ำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพน้ำที่เราปรับเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นยังไงครับ ครับผม อันนี้ก็คือสภาพน้ำที่เราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าน้ำใสขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือ เราปรับ สภาพน้ำเรียบร้อยแล้วดูนะครับ ความใสของน้ำจะต่างจากวันแรก ลูกค้าก็ลงเล่นแล้วนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อย หมดแล้วนะครับ ก็ ปิดวันนี้ก็ปิดงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ